หมายเรียกพยานบุคคลและเอกสารคุ้มครองสิทธิในการมาเป็นพยานตามหมายเรียกของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 6 เมื่อพยานได้รับหมายเรียกพยานบุคคล การตรวจสอบหมาย 1. ตรวจสอบประเภทของหมายว่าเป็นหมายชนิดใด โดยสังเกตที่มุมบนด้านซ้ายของหมาย 2. พิจารณาว่ามาจากศาลใดหากมีข้อสงสัย จะมีหมายเลขโทรศัพท์ของศาลอยู่มุมล่างซ้ายเหนือเส้นประของใบรับหมาย 3. ตรวจสอบชื่อว่าหมายถึงใครใช่ชื่อของเราหรือไม่ 4. ตรวจสอบผู้ที่อ้างเรามาเป็นพยานหลังข้อความว่าด้วยอ้างท่านเป็นพยานตามที่ปรากฏในหมายหากมีข้อสงสัยให้ติดต่อกับผู้ที่อ้างดังกล่าว 5. ศาลนัดเมื่อใดให้พิจารณาจากคำว่าศาลนัด นั่งพิจารณาวันที่เดือนพ.ศ. 6. ตอบกลับหมายเรียกพยานบุคคล เพื่อให้ศาลทราบว่าพยานได้รับหมายแล้ว ตามเอกสารคำแนะนำที่แนบไปพร้อมหมายดังกล่าว คำเตือนพยาน หากขัดขืนไม่ไปศาลตามหมายศาล ศาลอาจออกหมายจับและกักขังตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 111 อนุ 2 และผู้นั้นอาจถูกฟ้องตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 170 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ผู้ใดเบิกความเท็จมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 177 หรือมาตรา 181 ต้องระวังโทษอย่างสูงจำคุกไม่เกิน 15 ปีและปรับไม่เกิน 30,000 บาท ข้อควรปฏิบัติภายหลังได้รับหมาย เมื่อท่านได้รับหมายเรียกพยานขอให้ท่านดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้ 1. ตอบรับการมาศาลตามวันนัด 1.1 เลือกช่องทางใดช่องทางหนึ่ง พร้อมกรอกข้อมูลแล้วกดส่งผ่านระบบโดยไม่ต้องส่งเอกสาร มายังศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 6 โดยช่องทางการตอบรับการมาศาลได้แก่ ใช้โทรศัพท์มือถือสแกน QR Code เข้าผ่านลิงก์ เข้าไปที่เว็บไซต์ศาลไปที่หัวข้อบริการข้อมูล เลือก ฟอร์ม และเลือกตอบรับการมาเป็นพยานศาล 1.2 กรณีไม่สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีสารสนเทศได้ ให้กรอกรายละเอียดในเอกสารที่ส่งไป แล้วพับตามด้านหลังเอกสารส่งทางไปรษณีย์กลับมายังศาลอาญาคดีทุจริต และประพฤติมิชอบภาค 6 โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ 2. อ่านข้อปฏิบัติก่อน และในวันนัดของพยานตามหมายเรียก แจ้งสิทธิพยาน 2.1 สิทธิในการได้รับการคุ้มครองความปลอดภัย และดำเนินการเพื่อให้ได้รับความคุ้มครองตามพรบคุ้มครองพยานในคดีอาญาพ.ศ. 2546 เช่น กรณีที่พยานอาจได้รับอันตราย พนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญา พนักงานผู้มีอำนาจสอบสวนคดีอาญา พนักงานผู้มีอำนาจฟ้องศาล สำนักงานคุ้มครองพยานแล้วแต่กรณี อาจพิจารณาจัดให้พยานอยู่ในความคุ้มครองตามที่เห็นสมควร 2.2 สิทธิในการสืบพยานคดีอาญาโดยไม่ให้พยานเผชิญหน้ากับจำเลยโดยตรงตามข้อบังคับของประธานศาลฎีกา ว่าด้วยการสืบพยานคดีอาญาพ.ศ.
2556 ศาลอาจพิจารณาให้ใช้วิธีดังกล่าว หากเห็นสมควรหรือหากพยานหรือคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งร้องขอโดยมีเหตุผลอันควร ศาลจะพิเคราะห์ถึงเพศอายุฐานะสุขภาพ สภาวะแห่งจิตของพยาน หรือความเกรงกลัวที่พยานมีต่อจำเลย 2.3 สิทธิในการได้รับการปฏิบัติอย่างมีเกียรติตามระเบียบราชการฝ่ายตุลาการ ว่าด้วยแนวทางการปฏิบัติต่อพยานพ.ศ. 2548 การปฏิบัติต่อพยานต้องตรงต่อเวลาใช้วาจาสุภาพ ต้องให้การปฏิบัติต่อพยานอย่างมีอัธยาศัยไมตรีไม่เลือกปฏิบัติ มีการประสานงานเป็นระยะเพื่อให้พยานเตรียมตัวสำหรับการมาเบิกความ 2.4 สิทธิในการได้รับค่าตอบแทนและค่าใช้จ่ายจากการมาเบิกความต่อศาลตามระเบียบคณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรม ว่าด้วยการจ่ายค่าพาหนะค่าป่วยการและค่าเช่าที่พักแก่พยาน ซึ่งมาศาลตามหมายเรียกในคดีอาญาพ.ศ. 2561 ศาลกำหนดค่าป่วยการตามสมควรให้แก่พยานที่ศาลเรียกมาเอง โดยคำนึงถึงสภาพแห่งคดี ค่าป่วยการอยู่ระหว่างวันละ 300 ถึง 600 บาท ศาลมีอำนาจสั่งจ่ายค่าพาหนะเดินทางและค่าเช่าที่พักให้แก่พยานที่ศาลเรียกมาเอง หากท่านอ่านเอกสารแล้วยังมีข้อสงสัย สามารถสอบถามข้อมูลที่ชัดเจนของขั้นตอนข้างต้นได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 และ 2 โทรศัพท์ 055247218 และ 055247221 ต่อ 157 โทรศัพท์มือถือ 0632089237 ศูนย์ประสานงานพยานกลุ่มงานช่วยพิจารณาคดี 3. การเบิกจ่ายเงินค่าป่วยการค่าพาหนะ และค่าที่พักพยานตามหมายเรียก เพื่อความรวดเร็วในการเบิกจ่ายเงินศาลจะแนบใบเบิกจ่ายเงินค่าป่วยการค่าพาหนะ และค่าที่พักพยานตามหมายเรียกพยานบุคคลไปพร้อมหมาย ให้กรอกรายละเอียดตามลำดับดังนี้ 3.1 เขียนหมายเลขคดี โดยนำมาจากมุมบนขวาของหมาย 3.2 เขียนชื่อนามสกุล เลขประจำตัวประชาชน วันเดือนปีเกิดอายุอาชีพที่อยู่ปัจจุบันหมายเลขโทรศัพท์ 3.3 ออกเดินทางเมื่อวันเดือนปีใด และเวลาใดระบุมาให้ชัดเจน เดินทางมาจากบ้านพักที่อยู่ปัจจุบันตามข้อ 2 หรือบ้านพักอื่นให้ระบุ หรือสำนักงาน 3.4 เดินทางมาศาลอย่างไร หากเป็นข้าราชการในปัจจุบันให้มีหนังสือขออนุมัติเดินทางไปราชการแนบมาด้วย การเดินทางโดยรถยนต์ของส่วนราชการรถส่วนตัวเขียนหมายเลขทะเบียนรถ ให้ชัดเจน และตรงตามหมายเลขทะเบียนรถในบันทึกขออนุมัติเดินทางไปราชการด้วย หากโดยสารเครื่องบินให้แนบใบเสร็จรับเงินตั๋วเครื่องบินรายละเอียดการเดินทาง หากเดินทางด้วยรถโดยสารประจำทางรถไฟต้องนำตั๋วมาด้วย 3.5 ที่พักวันเวลาต้องสอดคล้องเหมาะสมกับวันเวลาที่ศาลนัด ให้เขียนชื่อโรงแรมที่พักวันที่เข้าพัก และวันที่ออกจากโรงแรม โดยแนบใบเสร็จค่าที่พักรายละเอียด การเข้าพักหรือโฟลิโอมาให้เรียบร้อย หมายเหตุกรณีการเดินทางมาจากจังหวัดอื่น ซึ่งแตกต่างไปจากจังหวัดที่ระบุในหมายเรียกพยานบุคคล ขอให้แนบเอกสารหลักฐานประกอบเพื่อแสดงว่าเหตุใด จึงเดินทางมาจากจังหวัดดังกล่าว ประกอบการเบิกจ่ายด้วยหากเป็นข้าราชการแล้ว มีการโยกย้ายให้แสดงเอกสารการรับราชการที่จังหวัดนั้น หากไม่ได้เป็นข้าราชการขอให้แสดงหนังสือรับรองจากผู้ว่าจ้างนายจ้าง ซึ่งยืนยันว่าได้ไปปฏิบัติหน้าที่ที่จังหวัดอื่นตามที่ขอเบิกมาหรือหนังสือแสดงว่าเป็นที่ตั้งสถานประกอบการ 4. แบบแจ้งความประสงค์ในการรับเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ของธนาคาร 4.1 กรุณากรอกชื่อนามสกุล เลขประจำตัวประชาชน ที่อยู่ รหัสไปรษณีย์และเบอร์โทรศัพท์ของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน 4.2 แสดงความประสงค์ขอรับเงินตามที่ได้ยื่นเอกสารไว้ณกลุ่มงาน ช่วยพิจารณาคดีชั้น 2 4.3 เลือกรูปแบบการรับเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ของธนาคารตามความสะดวกของท่าน ดังนี้ 1. โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ตามเลขบัตรประจำตัวประชาชนข้างต้น พร้อมแนบสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน 2. โอนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารกรุณาระบุชื่อธนาคาร สาขา ประเภทบัญชีและเลขที่บัญชี พร้อมแนบสำเนาหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร 3. หากต้องการให้แจ้งเตือนการโอนเงิน แจ้งเตือนผ่านโทรศัพท์มือถือโปรดระบุหมายเลขโทรศัพท์ แจ้งเตือนผ่านอีเมลโปรดระบุที่อยู่อีเมล 4.4 ลงนามผู้มีสิทธิ์รับเงินในแบบพิมพ์ แบบ 3 หากท่านอ่านเอกสารแล้วยังมีข้อสงสัย สามารถสอบถามข้อมูลที่ชัดเจนของขั้นตอนข้างต้นได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ดังนี้ ขั้นตอนที่ 3 และ 4 โทรศัพท์ 055247218 และ 055247221 ต่อ 109 กลุ่มงานคลัง